กองทุนพยุงหุ้นคืออะไร จะเอาหุ้นไทยที่กำลังตกหนักอยู่หรือไม่ หรือจะเป็นอีกโครงการของรัฐที่จะเสียเงินไปฟรีๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสาม นะครับ มีนาคมนะ หลายๆคนบอกว่าให้ผมบอกวันเวลาหน่อยจะได้รู้ว่าคลิปของผมเนี่ยอัดวันที่เท่าไหร่ เพราะบางทีเนี่ยใกล้เคียงกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่หลายๆคนทวงผมมานะครับ โครงการเก็บเงิน สองพัน บาท ยังอยู่นะครับ ยังอยู่แล้วก็ยังเก็บเหมือนเดิมนะ แล้วตอนนี้โอกาสใกล้แล้วด้วย ผมขอเชิญชวนนะครับ ใครเก็บแล้วเก็บต่อเก็บเกิน สองพัน ยิ่งดีนะครับ โอกาสที่เราจะยกเงินใกล้มาแล้ว เป้าหมายเหมือนเดิมครับ หนึ่งล้านบาทครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยนะ ตลาดสินทรัพย์ทางการเงินทั่วโลก สินค้า commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆทั่วโลกตอนนี้ราคาลงนะครับ ผมเห็นใจมากๆเลยนะ หลายๆคนที่มีเงินเก็บเงินออม แล้วก็ลงทุนในตราสารทางด้านการเงิน เช่นหุ้นนะครับ ในหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตกหนักมาก เพื่อนๆรอบตัวผมก็มาบ่นกันนะครับ ว่าเขาขาดทุนหุ้นเยอะจริงๆแล้วคลิปที่ผมออกไปนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะ บอกว่าหุ้นไทยเนี่ยเซตที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า จุดเนี่ยก็ยังถือว่าแพง ถามว่าทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นครับ ณ ตอนนี้นะครับ ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่านักลงทุนและหลายๆคนที่ลงทุนอยู่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลครับ ตอนนี้ความกลัวกำลังปกคลุมตลาดเงินตลาดทุนทุกที่ในโลกนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับสิ่งนี้คือเหตุผลหลักจริงๆ ทำไมผมถึงบอกว่าหุ้นยังแพงอยู่ Circuit Breaker ที่ผ่านมาในอาทิตย์นี้นะครับ หลายๆคนเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก ผมเคยเจอครั้งที่สามแล้วครับ ผมอยากจะเล่าอย่างนี้ครับ หลายๆคนบอกโอ้โห หุ้นน่ะลงมาจากจุดสูงสุดนะ ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุด เหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ย เจอ Circuit Breaker เข้าไปอีก หุ้นถูกแล้วล่ะ แต่อยากจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ครั้งที่แล้วนะครับ ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์นะ หุ้นจากแปดร้อยกว่าจุดนะครับลงมาเหลือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ จุดครับ เราเกิด Circuit Breaker นะครับ สองครั้งภายใน หนึ่ง เดือนครับ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ลองไปหาข้อมูลย้อนหลังได้เลยครับ นั่นหมายความว่าอะไร เมื่อความกลัวปกคลุมตลาด แม้หุ้นถูกขนาดไหน สินทรัพย์ทางการเงินถูกขนาดไหน ก็มีโอกาสลงไปได้ต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานอีกครับ ผมจึงอยากจะให้หลายๆคนนักลงทุนเพื่อนๆระวังนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นซ้ำเดิมก็ได้ ถ้าอยากจะค่อยๆเข้า ค่อยๆทยอยซื้อ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มาก ก็สามารถทำได้ครับ ถัวไม้ห่างๆ อย่าลงตุ้มเดียว หรือสำหรับคนเหมือนผมกลัวความเสี่ยง จะลงทีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันลองดู หรือถ้ากลัวความเสี่ยงมากๆนะครับ รอหุ้นกับขา รอให้ทุกอย่างมันกองอยู่บนพื้นก่อน เห็นแนวโน้มหุ้นขาขึ้น ซื้อแพงหน่อยแต่ก็ยังสบายใจนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อจริงๆนะครับ ไม่ได้ต้องการบอกให้ทุกคนกลัวนะ แล้วก็ผมก็ตามธรรมชาติครับ โดนด่าอีกเช่นเคยครับ บอกว่าหุ้นตกหนักแล้วยิ่งไปเชียร์ให้คนกลัวอีก อยากจะให้เพื่อนๆปกป้องเงินต้นให้ได้ครับ เงินหายากเงินออมยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยครับ ถูกไหมฮะ กว่าจะได้เงินออม รายได้ส่วนหนึ่งเงินออมอีกส่วนหนึ่งนะ แล้วมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับ บอกว่าจะตั้งกองทุนพยุงหุ้น กองทุนพยุงหุ้นคืออะไร ก็พูดง่ายๆครับ ก็จะตั้งกองทุนหรือหาเงินเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นเลยครับ ทำให้หุ้นเนี่ยไม่ตกเร็วเกินไปหรือไม่ตกลงไปกว่านี้ครับ ปัจจัยหลักๆ หรือเป้าหมายหลักจริงอะสำหรับผมนะ ถามว่าทำเพื่ออะไร ทำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนครับ แล้วกองทุนพยุงหุ้นเนี่ยเป็นสิ่งแปลกใหม่ไหม ไม่ใช่นะครับ เราเคยมีกองทุนพยุงหุ้นมาแล้วครับ โดยใช้กองทุนวายุภักษ์ครับ และในต่างประเทศนะครับ เขาอาจจะไม่ได้เรียกว่ากองทุนพยุงหุ้นก็ได้ แต่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นเลย อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ตัวอเมริกาเองนะครับ นางเจเน็ตเยเลนนะครับ ผู้ว่าเฟดคนก่อนก็เคยบอกแล้วนะ ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง เขาแนะนำว่าเฟดควรจะพิมพ์เงินเข้ามาซื้อหุ้น คล้ายๆกองทุนพยุงหุ้นแหละครับ แต่ว่าภาครัฐเนี่ยมีบทบาทเข้ามานะ จริงๆเป้าหมายก็คือเรียกความเชื่อมั่นครับ และผมก็เชื่อครับว่าท่านก็เห็นตอนนี้ความกลัวหรืออารมณ์เนี่ยมันปกคลุมตลาดมากกว่าเหตุผลและ และท่านเองก็บอกว่าณตอนนี้ราคาหุ้นไทยต่ำกว่ามูลค่าปัจจัยพื้นฐานแล้ว อันนี้ความเห็นของท่านนะครับ อาจจะไม่ตรงกับผมนะครับ ผมว่า ยังครับต่อรองได้อีก แต่ถามว่าแล้วทำไมล่ะ ทั้งญี่ปุ่น อเมริกา หรือแม้แต่ไทยเองอ่ะ เห็นว่าตลาดหุ้นสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้องเอาเงินรัฐ หรืออย่างน้อยเนี่ย ถ้าเอาเงินคนอื่นนะ ทำไมภาครัฐต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ทำไมไม่เอาเงิน ไม่เอาเวลาไปพัฒนาประเทศแทน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า จริงๆแล้วตลาดหุ้นเกี่ยวพันกับชีวิตเราเนี่ย อย่างใกล้ชิดทั้งทางตรงทางอ้อม เกี่ยวข้องกับทุกคนเลยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ อย่างแรกเลยนะครับ ประเทศไทยในหลายปีที่ผ่านมา ต่างชาติขายหุ้นไทยหลายแสนล้านแล้วนะครับ และประเทศไทยก็มีการลดหย่อนภาษีที่เรียกว่า แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ถูกไหมฮะ มีการเชิญชวนให้คนทั่วไปมนุษย์เงินเดือนเข้ามาลงทุนเข้ามาดีเซในตลาดหุ้น นั่นหมายความว่าเงินของชนชั้นกลาง สินทรัพย์ของชนชั้นกลาง มนุษย์เงินเดือน หรือแม้แต่คนรวยเจ้าของธุรกิจนะครับ อยู่ในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะ การที่ตลาดหุ้นลดลง นั่นหมายความว่าความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยของคนไทยลดลงนะครับ อย่างที่สองครับ บางคนบอกก็ไม่เห็นเกี่ยวกับผมเลยพี่ที ผมยังไม่เล่นหุ้น คุณพ่อคุณแม่ผมก็ไม่เล่นหุ้น ผมคนเดียวเล่นหุ้นในบ้าน คนอื่นในครอบครัวไม่เล่นเลย กลายเป็นว่าผมก็ได้ประโยชน์คนเดียวสิ จริงๆแล้วไม่จริงครับ เรามีความช่วยเหลือภาครัฐอย่างเงี้ยครับ กองทุนต่างๆที่ช่วยเหลือจ่ายเงินสำหรับเกษียณอายุบำนาญต่างๆ อย่างเช่นกบข.ประกันสังคม หรือหน่วยงานอื่นๆมากมายเลยครับ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินนะครับ ผมก็เคยทำคลิปแล้วนะว่าประกันสังคมจะล้มละลายนะครับ ตัวเนี้ยต่างประเทศก็วิเคราะห์ออกมานะ นั่นหมายความว่าอย่างไร องค์กรเหล่านี้นะครับเขาก็เอาเงินเราส่วนหนึ่งเงินสมาชิกส่วนหนึ่งเนี่ยไปลงทุนในหุ้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขาขาดทุน หรือหุ้นให้ผลตอบแทนไม่ดีกองทุนนี้ ล้มหรือมีเงินไม่พอจ่ายรัฐบาลต้องเข้ามาอุ้มรัฐบาลต้องแบกภาระแทนนะครับนั่นหมายความว่า คนหลายล้านคนผมว่าเผลอๆจะเป็นหลักสิบล้านคนด้วยครับที่จะเดือดร้อนจากการที่กองทุนเหล่านี้นะครับไม่สามารถจ่ายเงินให้ได้นะเพราะบางทีเนี่ยคนคนหนึงได้บำนาญจริงๆแต่เลี้ยงทั้งครอบครัวครับก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะนี่คือข้อที่สองครับข้อที่สามครับบริษัทประกันต่างๆที่เขาต้องลงทุนในหุ้นนะครับและเขาได้สัญญากับคนทั่วไปแล้วว่าเออเขาจะจ่ายผลตอบแทนให้เท่านี้นะถ้าเสียชีวิตให้เท่านี้นะแต่การคาดการณ์ของเขาครับอย่างที่ผมเคยบอกเขาคาดการณ์ว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยน่าจะได้ผลตอบแทนที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะเขาเอาเงินส่วนหนึ่งไปลงในหุ้น แต่ปรากฏว่าหุ้นก็ลงเขาอาจจะได้ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยได้จากครั้งเดียวจากราคาที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ครั้งต่อไปที่เขาจะซื้อเนี่ยผลตอบแทนจะลดต่ำลงมากตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลไทยสิบปีก็โอ้ให้ผลตอบแทนไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับยิ่งพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานะครับ สิบปีนะณวันนี้นะครับให้ผลตอบแทนนะครับไม่ถึงปีละ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือต่ำมากกองทุนเหล่านี้บริษัทเหล่านี้อยู่ไม่ได้ครับแล้วนึกดูว่าคนที่ถือกรมธรรม์ประกันชีวิต ถ้าบริษัทจ่ายไม่ได้จะเกิดความปั่นป่วนโกลาหลขนาดไหนครับ ต่อมาครับผมบอกแล้วว่าพอตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยเกี่ยวข้องกับความมั่นคงมั่นคงของเหล่าเศรษฐีของเหล่าชนชั้นกลางที่เอาเงินออมเนี่ยไปซื้อไปลงทุนถูกไหมฮะ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูครับสมมุติเราบอกว่าเออเรามีเงินในหุ้นนะหนึ่งล้านบาทพอหุ้นลงเราเหลือเงินเก็บหรือสมบัติของเราอ่ะเหลือแค่ห้าแสนบาท สิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกโอ้ยเราจนลงอ่ะคนก็ไม่อยากจับจ่ายใช้สอยถูกไหมฮะเจ้าของธุรกิจก็รู้สึกเอ้ยแย่อะเงินอยู่ในหุ้นขาดทุนอ่ะ เขาอยากจะซื้อเขาก็ไม่มีอารมณ์จับจ่ายใช้สอยและเศรษฐกิจทั่วไปก็จะรับผลกระทบครับเขาเรียกว่า wealth effect นั่นเองครับเรารู้สึกว่าเราจนลงไม่มั่นใจในสภาวะเศรษฐกิจไม่มั่นใจในความมั่งคั่งร่ำรวยของคนเราก็จะลดการบริโภคลงนั่นเองครับและสุดท้ายถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็วนมาหาเราเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะเกิด เอ็น พี แอล เกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบไปหาธนาคารครับ และธนาคารอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนทราบครับ ธนาคารเป็นเสาหลักหนึ่งของระบบเศรษฐกิจครับธนาคารมีปัญหาคนฝากเงินก็จะเดือดร้อนเห็นไหมฮะผมก็บอกว่าตอนนี้พอเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับตลาดหุ้นมีความสัมพันธ์ทั้งทางตรงทางอ้อมกับทุกคนที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจครับดังนั้นกองทุนพยุงหุ้นเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับว่าควรจะมีแต่รายละเอียดหลักเกณฑ์เนี่ยผมยังไม่เห็นนะก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆคุยครับก็มีความเป็นไปได้ครับว่ากองทุนพยุงหุ้นเนี่ยจะสามารถทำได้หลายแบบหนึ่งนะครับคือรัฐบาลเนี่ยเอาเงินมาเลยก้อนหนึ่งกี่หมื่นล้านเอาไปช่วยซื้อหุ้น อย่างที่สองคือเปิดโอกาสให้กบข.
ให้ประกันสังคมเนี่ยเข้ามาถือหุ้นเข้ามาซื้อหุ้นได้ในสัดส่วนที่มากขึ้น ถามจริงๆว่าอันเนี้ยผมเห็นด้วยไหม ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เพราะจากการคำนวณหลายๆคนเนี่ยบอกแล้วประกันสังคมอยู่ไม่รอดในระยะยาวแน่ๆ สมาชิกเดือดร้อนแน่ๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่ายังไงก็แพ้ เปิดโอกาสให้ประกันสังคมเข้ามาลงทุนในหุ้นที่ดี มีมูลค่าพื้นฐานอย่างดี ก็ยิ่งดีเลยครับ หรืออย่างที่สามนะครับ อาจจะให้ประชาชนคนทั่วไปนั่นแหละ เข้ามาลงทุนในหุ้นได้ และให้สิทธิพิเศษบางอย่าง อย่างเช่นลดหย่อนภาษีต่างๆ เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ แต่ผมนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากจะหวังนะ ให้สมาคมนักวิเคราะห์หรือ fund manager เก่งๆ ชื่อดังของเมืองไทยนะครับ มารวมตัวกันบอกเนี่ย เรารู้นะ คนไทยเนี่ยมีความรู้เรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยน้อย ดังนั้นเนี่ยบริษัทต่างๆ ส่งคนเก่งๆระดับประเทศมานะครับ มาช่วยกันเลือกหุ้นไทย มาช่วยกันสร้าง portfolio แล้วบอกว่าเออคนที่ไม่มีความรู้การลงทุนนะ อันนี้คือเลือกจาก fund manager เลือกจากผู้จัดการกองทุนที่เก่งสุดของคนไทยและกี่คนก็ว่าไป เขาจะเลือกหุ้นให้แทนคน ก็น่าจะช่วยให้สร้างความเชื่อมั่นสำหรับคนทั่วไปได้นะครับ ผมอยากเห็นจริงๆนะครับ ความร่วมมือกันเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็หวังจริงๆว่า ภาครัฐจะส่งเสริมความรู้ด้านการเงินการลงทุนให้แก่คนไทยทั่วไปได้มากขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ หลายคนเริ่มหันมาสนใจการลงทุน หลายคนเริ่มสนใจมาเก็บเงินจากเหตุการณ์ภาวะผิดปกติจากสภาวะเศรษฐกิจอันนี้นี่เองครับ อันนี้คือผมมองนะ แต่ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าโครงการเนี่ยจะออกมาอย่างไร แต่ทุกโครงการครับมีข้อดีข้อเสียนะ ผมบอกเลยว่าผมเชียร์ ผมชอบ แต่ผมขอบอกข้อเสียก่อนหนึ่งเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่ภาครัฐกำลังทำคือการบิดเบือนกลไกตลาดครับ บิดเบือนกลไกตลาดหมายความว่าอะไร การบิดเบือนกลไกตลาด ตลาดเนี่ยควรจะต้องปล่อยให้คนซื้อขายกันอย่างอิสระ การที่ภาครัฐเข้ามาบิดเบือน จะทำให้ความสามารถในการเชื่อถือของคนทั่วไปเนี่ยสูญเสีย และคนบางกลุ่มก็เห็นครับว่า เอ้ย ถ้าหุ้นขึ้นเนี่ยเขาได้นี่นะ ถ้าหุ้นลงเนี่ยเดี๋ยวรัฐช่วยซื้อ นั่นแสดงว่าอาจจะทำให้คนเข้าใจในมุมเนี่ยกล้าที่จะลงทุนเกินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ก็ได้นะครับ เหมือนกับกึ่งๆพนันขาเดียวครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้อาจจะไม่แฟร์กับคนทั่วไปเท่าไหร่นะ อย่างที่สองครับ เราก็ต้องดูจริงๆนะ การที่ตั้งกองทุนพยุงหุ้น หรือชวนคนอื่นเข้ามาซื้อหุ้นเนี่ย จริงๆแล้วหุ้นถูกจริงหรือเปล่า ในอนาคตการลงทุนในวันนี้จะทำให้กองทุนจะทำให้คนที่เข้ามาลงทุน มีความมั่งคั่งเพิ่มสูงขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ จริงๆผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ เราทุกคนรู้ว่าเรากำลังอยู่ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ แนวโน้มการเติบโตของประเทศไทย ก็ไม่ค่อยดีในอนาคต เราเข้าสู่สภาวะสังคมคนแก่หนี้ครัวเรือนก็สูงถูกไหมฮะ ถ้าการประเมินมูลค่าของกองทุนที่จัดตั้งขึ้นมาผิด นั่นหมายความว่าจะส่งผลกระทบต่อคนหรือกองทุนที่เข้ามาลงทุนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความเสี่ยงที่ผมกังวลอย่างหนึ่งเลยนะ จึงอยากให้ระดับ Fund Manager หรือนักวิเคราะห์เก่งๆทั่วประเทศไทยเนี่ยมาช่วยกันมาช่วยกันหาหุ้นมาช่วยกันดูแลเงินของคนไทยครับ อย่างที่สามนะครับ ค่าเสียโอกาสครับ แทนที่รัฐบาลจะเอาคนไปจัดการเรื่องอื่น ไปจัดการพัฒนาประเทศนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเอาคนมา สนใจตลาดหุ้น ซึ่งคนรับผลกระทบหรือคนได้ประโยชน์เนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับ ก็คือค่าเสียโอกาสนั่นเองครับ นี่ก็คือมุมมองของผมนะ แต่ที่ผมบอกแหละครับ ผมเชียร์ว่ามีข้อดีมากกว่าหนึ่งเลยก็คือ ตอนนี้การลงทุนของคนตลาดถูกปกคลุมด้วยอารมณ์ ดังนั้นการที่ภาครัฐเข้ามาเสริมสร้างความเชื่อมั่นทำให้คนได้หยุดคิดว่า เอ้ย ตกลงเนี่ยประเมินมูลค่าใหม่ซิหุ้นมันถูกหรือมันแพง ถ้าถูกแล้วซื้อหรือไม่ขาย ถ้าแพงอยู่ขาย อันนี้ผมก็ว่าแฟร์ครับ อย่างที่สองครับ กองทุนต่างๆ คนต่างๆ ตอนนี้มีเงินไม่พอเกษียณ นี่คือโอกาสที่ดีครับ ถ้าเราเลือกหุ้นให้เขาได้อย่างดี เลือกหุ้นให้เขาถูก ทำให้ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของเขาในอนาคตเพิ่มขึ้น อย่างที่สามครับ นี่คือโอกาสที่ดีจริงๆ ที่จะให้ความรู้คนด้านการลงทุน การเงิน เพื่อให้คนตระหนักถึงว่า เออ เราควรต้องจัดการบริหารจัดการเงินของตัวเองนะ มันมีโอกาสที่คนจะตกงานจากเศรษฐกิจ มีโอกาสจริงๆที่คนส่วนใหญ่จะมีเงินไม่พอเกษียณ ทำให้เขาสามารถยืนได้ตัวเองได้ ทำให้เขามีความรู้ที่จะดูแลเงินของตัวเองได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญจริงๆครับ และก็แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นการส่งเสริมการออมของประชาชนในระยะยาวด้วยครับ ดังนั้นโครงการนี้ผมเชียร์แต่อยากดูรายละเอียดจริงๆครับว่าใช้ใครมีส่วนร่วมบ้าง และจะมีรูปแบบอย่างไรจะลดหย่อนภาษีได้อย่างไรครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามกันดูนะครับ และสำหรับใครที่มีหุ้นนะครับ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อยู่เฉยๆก่อน ถ้าเราไม่รู้ว่าซื้อดีขายดี อยู่เฉยๆก่อนก็ได้ รอให้ทุกอย่างมันสงบก่อน ใครที่คัดลอสแล้วคิดว่าตัวเองปลอดภัยก็สามารถทำได้ ใครที่รับความเสี่ยงจะถือรอดหัวก็สามารถทำได้ครับ ขอให้ลงทุนอย่างมีสติ ตั้งกลยุทธ์ใหม่ วางกลยุทธ์ในการลงทุนใหม่นะครับ ผมเอาใจช่วยทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับ แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที และตัวผมเองก็มีพอดแคสต์นะครับ ที่ชื่อคุยการเงินกับทีเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะคุยกับผมอยากจะปรึกษาครับ แอดมาเลยครับที่ ไลน์ แอท ที มันนี่ ครับ ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วก็ผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดใน Facebook นะครับที่ชื่อ Learn and Earn นะครับ เดี๋ยวทุกวันพฤหัสสามทุ่มผมจะมีไลฟ์สดแล้วก็คุยกับเพื่อนๆนะครับในทุกวันพฤหัสตอนสามทุ่มจะสอนพื้นฐานการลงทุนต่างๆนะครับ ใครสนใจก็ขอเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังจนจบนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ